ครับเออช่วงนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับ น้องสาวนะครับ น้องเขย นะครับก็ อยู่ในช่วง ถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่วัดบ้านใหม่ ตำบลสามร้อยยอดนะครับแล้วก็ เลี้ยงดูแขกนะครับผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน
ประชาสัมพันธ์เสริมนะครับ
วันนี้จะได้อุปสมบทแล้วนะครับ
ใครลืมโทรศัพท์ไว้มารับได้ที่ผมด้านหลังเคส ใส่แมส สีดำหญิงชายมารับได้นะครับใครวางลืมไว้ มีผู้มีความประสงค์ นำมามอบให้ว่าเป็นของใคร มารับได้เลยนะครับท่านลองคำกระเป๋าของท่านดู ว่าโทรศัพท์หลุดจากกระเป๋าหรือเปล่านะครับอยู่ที่ผมในขณะนี้ มีพี่น้องนำมามอบให้และบอกว่าเป็นของใครไม่ทราบนะครับประชาสัมพันธ์บอกไว้ในช่วงนี้ ใครเป็นเจ้าของมารับได้เลยนะครับ หลังเคส มีรูปชายหญิงใส่แมสสีดำ โอเคเจอเจ้าของแล้วเลยเชิญครับ ได้เจ้าของแล้วนะครับโทรศัพท์ ก็ไม่เป็นไร เจ้าของมารับคืนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคน มีโทรศัพท์ เป็น ของตัวเองทุกท่านนะครับตอนนี้เด็กเลี้ยงง่ายเลี้ยงด้วยโทรศัพท์เช่นกัน โทรศัพท์เป็นปัจจัยสี่สำหรับบุคคลไปแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าโทรศัพท์นั้นทำได้ทุกอย่าง เดี๋ยวนี้เงินอยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดเช่นกัน เรียนเชิญนะครับหันไปมองพี่น้องเพิ่งเดินทางมาถึงกันใหม่ๆหลายท่านเดินทางขึ้นมาแล้วมาบนกุฏิ มาทานอาหารกันในช่วงนี้ก่อนเลยนะครับ มองแล้ว พี่น้องทยอยเดินทางกันมาถึงใหม่ๆหลายท่านด้วยกันในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าบางท่าน อ่านในการ์ดที่ทางเจ้าภาพได้ออกการ์ดเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลา เลี้ยงอาหารแขกผู้มีเกียรติเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ ในช่วงนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที บางท่านมาตามการ์ด ที่ออกไว้ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับถ้าท่านเดินทางมาถึงแล้ว ขึ้นมาทานอาหารในช่วงนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางกันมาถึงก่อนก็ทานกันก่อนเป็นเรื่องปกติ งานบวชทั่วไป บางงานผมไปวัดประคองปราณ บอกทานอาหาร สิบเอ็ดนาฬิกาไปสามโมงเช้ากว่าๆแขกเดินออกแล้วเราก็พลอยเดินออกด้วย งานที่ไปบางงานนะครับ บางครั้งทานก่อนเวลา
โอ้ พาหลานอยู่ข้างล่าง
งานนี้ ออกการเรียนเชิญ
บอกว่าพาหลานเรียนอยู่ข้างล่าง
แขกผู้มีเกียรติทานอาหารในช่วงเวลา สิบ
ลูก
เอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ลูกไม่ลูกไอ้น้องน้องมดเนี่ย
ก็วันนี้พี่น้องมากันไว
บอกลูกไอ้มด
ทางเจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบเรื่องเลี้ยงอาหารพร้อมไวก็เลี้ยงไว
มีไม่มาเมียอยู่โคราช พักอยู่โคราช
จะได้ทยอยกันเพราะว่าสถานที่วัดบ้านใหม่ของเราไม่กว้าง
อยู่ไอ้ บ้านโครงการมันธนา
จนเกินไป เดี๋ยวแขกขึ้นมาพร้อมแล้วไม่พอให้นั่ง
แวะเข้าไปป่ะ มันธนา
ก็ทยอยเลี้ยงกันไปก่อน ต้องขออภัยสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงทีหลังนะครับก็ยังมีอาหารให้ทานตลอด
เข้าไปก็ บอกกับมัน บอกกับบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่มันเด้อ เก้าเก้าเก้าแล้วก็ทับ
มาทีหลัง
หนึ่งสองสี่
มาทีหลังหรือว่ามาก่อนก็มีอาหารอย่างเดียวกัน
แม่มันมา
ให้ทานตลอดเวลานะครับ
เลขบอกเลขบ้านมันมันออกว่ากลับเนาะบอกเลขบ้านมัน
ดีได้มาซื้อบ้านโคราชจักล้าน
โอ้ยเจ็ดแปดล้านหลัง
เจ็ดแปดล้านโอ้หลังอย่างใหญ่
หลังใหญ่ สองชั้น
เออให้มันซื้อ
ประชาสัมพันธ์ บอกอีกนิดหนึ่ง
มันจะมาให้เขาทำ
ที่คุยกันไว้นะครับสำหรับ
มาเนี่ยมันจะมาให้เขาทำเพิ่มอีกเลยเขาเพิ่มคิดเพิ่มอีกล้านกว่า
ผู้ที่รับผิดชอบ เรื่องน้ำ ปานะถวายพระคุณท่านในโบสถ์เตรียมให้พร้อมนะครับ
ไอ้ที่ที่ที่มันเหลือน่ะมันจะมันจะทำแต่ที่พักนะ
คุยกันไว้แล้วว่าใช้อะไรเลี้ยงพระคุณท่าน
ฉันน่ะ
ในพระอุโบสถวันนี้
บอกมันมาซื้อใบปั้นเขาสั่งขายเลยน่ะสั่งเขาเองเลยนะ
อย่างน้อย พระคุณท่านทั้งหมดยี่สิบแปด
ลูกสาว ใช่
ก็เตรียมไว้สามสิบเศษ
ทางบายพัดอ่ะทางบายพัด โคราชขอนแก่น
ที่ในพระอุโบสถนะครับ
ใช่เป็นหมู่บ้านโครงการมันธนานะ
ก็ ได้พูดคุยกันไว้อาจจะหลงลืมเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ
โครงการหมู่บ้านพันธนามันมันธนา ใช่ใช่มันธนา
เรียนเชิญนะครับตอนนี้แขกผู้มีเกียรติเดินทางกันมาถึงใหม่ๆหลายท่านด้วยกันขึ้นมาทานอาหารบนวัดกันก่อนนะครับ
ทางบายพัดไอ้ ขอนแก่นเนี่ยนะโคราชขอนแก่นทางบายพัดด้านนอกอ่ะ อันแยกพักไผ่นั่นแหละอันนั้นแหละ
ก็
เจ็ดล้านกว่า
อย่างที่บอกนะครับมาก่อนทานก่อนมาทีหลังทานทีหลังอาหารยังมีให้ทาน
เจ็ดล้านเก้า
ท่านมาตามการ์ดที่ออกการ์ดเรียนเชิญไว้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลา
ก็ใหญ่อยู่
เชิญแขกผู้มีเกียรติ ทานอาหาร
ตอนแรกมันว่าจะไปสร้างไปสร้างอยู่กับบ้านนั่นแหละที่ถมที่ไว้แต่ก็เลยพอยายเสียมันก็เลยไม่ไม่ทำไม่ยายตายก่อนเลย
ก็มาถึงกันแล้วก็ขึ้นมาทานอาหารกันก่อนในช่วงนี้นะครับ
ทีเนื้อหาน
โอ้ นั่นแหละรู้มาบ้านเรารู้
สำหรับช่วงนี้ ทางญาติญาติ ของเจ้านาคนะครับ ถ้าท่านทานอาหารกันแล้ว
รถ ดูทึกกันล่ะ
ก็ ทำภารกิจของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดูทึกย่าร้อยก็ดี
เข้ามานั่งใกล้ๆสถานที่ที่ทางช่างภาพจัดเตรียมไว้นิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เริ่ม
ดีใจยัง ดีใจร้อย ร้อยลำบุญหลาน
ให้เจ้านาคนั้นได้กล่าวคำขอขมาลาโทษเพื่อให้
มันก็ใหญ่
บางท่านคนเราเกิดมา ยี่สิบ ปี อาจจะล่วงเกินกันด้วย
อ๋อ มันไปสร้างที่บ้านนอกมันมันสร้างไม่ไม่เยอะเพราะว่ามันก็ได้หลังใหญ่มาแล้วเนาะ
เหตุที่ตั้งใจบ้างไม่ได้ตั้งใจบ้างหรือว่า มีจิตเจตนาหรือว่าพลั้งเผลอ
อันนี้มัน เขตในเมืองมันก็แพงพื้นที่เนาะ
ก่อนที่เจ้านาคนั้น
มันแพงก็ที่ดินคนเขตโคราช
จะเข้าบรรพชาอุปสมบทในช่วงเวลาบ่ายของวันนี้
หืม
จะได้เป็นเจ้านาคผู้บริสุทธิ์
ยังไม่หิวกินข้าวตอนเช้าแต่มันยังไม่หิว
ไม่มี
ตอนบ่ายๆแห่นาค
สิ่งติดค้าง ให้เป็นภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับกรรมใดคนเรา
มาแล้ว
สร้างกันแบบตั้งใจหรือว่าพลั้งเผลอ
โคราชพักพักอยู่อยู่โคราชนี่แหละ
เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า
พุทธไปแล้วก็พักอยู่โคราช
ยี่สิบปีอย่างน้อย บางครั้งนะครับอาจจะล่วงเกินกัน ญาติญาติมาอยู่ใกล้ๆกันก่อนนะครับเดี๋ยว พร้อมจะได้ ให้ เจ้านาคได้ขอขมาลาโทษต่อเนื่องถ้า ช้ากว่านั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาเพราะว่าเดี๋ยวต้องแห่นาค ต่อเนื่องเลยนะครับ
อืมมันจะสามรอบแบบว่าบ้านเราเนาะวันนี้
แบบที่บอกทุกงานปกติผมจะทำหลังจากที่ พระคุณท่านเจริญพระพุทธมนต์ฉลองผ้าไตร เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะให้เจ้านาคได้ขอขมาลาโทษญาติผู้ใหญ่ในช่วงนั้น แต่งานนี้ไม่พร้อมจริงๆเวลาไม่มี เมื่อเช้านี้ก็บอกไว้ก็ยังไม่ทันจึงต้องขอมาใช้ ช่วงนี้ ก่อนที่จะ ร่วมกันแห่เจ้านาครอบพระอุโบสถนะครับเรียนเชิญนะครับญาติญาติเตรียมความพร้อมไว้ ในช่วงนี้ก่อนได้เลยใครพร้อมที่จะให้เจ้านาคได้ขอขมาลาโทษเตรียมความพร้อมของท่านไว้ได้เลย ตอนนี้
ครับเอาสำหรับคลิปนี้อันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ